โตขึ้นเขาฝันอยากเป็นอะไร แล้วโตขึ้นเขาจะเรียนที่ไหน แล้วจะมีงานทำหรือไม่
ร่วมสร้างฝันของลูกให้เป็นจริงกับเรา มหาวิทยาลัยเนชั่น ศูนย์เนชั่นทาวเวอร์
ที่นี่เราเชื่อมโยงทฤษฎีสู่การปฏิบัติ เชื่อมโยงโลกของการเรียน
ณัชชา ชลายนนาวิน เนชั่นทีวี รายงาน
ขอบคุณมากครับคุณ
ข่าวถัดไปนะครับ
มีงานทำทันที
เรียนที่นี่มีงานทำทันที มหาวิทยาลัยเนชั่น เรียนแล้วลงมือทำงานจริง เรียนรู้กับมืออาชีพตัวจริง ทุกหลักสูตรมีงานทำทันที เจ็ด สาขา ศูนย์ศึกษาเนชั่น บางนา กรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาข้างในนี้ซึ่งเป็นที่วางอ่านข่าวแต่ทีนี้บางคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นผู้ประกาศอยากอยู่หลังกล้อง ก็จะเป็นโปรดิวเซอร์เป็นโปรดิวเซอร์ที่ต้องเตรียมงานอยู่ในห้องด้านด้านด้านนี้นะครับโอเคยังสัมภาษณ์ได้
ยอดไปทำรายการของตัวเองได้
ก็ก็ถ้าหากว่าทำรายการทำสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถไปทำรายการป้อนสถานีต่างๆได้โดยที่ไปหาสปอนเซอร์เองหาโฆษณาเองอะไรพวกนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้อง
หยุดอยู่ในสตูเนาะ
ใช่ ออกไปทำรายการข้างนอกเองก็ได้ป้อนสถานีต่างๆเพราะเพราะเดี๋ยวนี้
มีน้องครับ
ชื่ออะไร
น้องคน
หน้าตาเหมือนรุ่นน้องที่รู้จักเลย ชื่อนิว
นานแล้วมันเหลืออีกห้าทีนึกว่าสมมติแบบรายการจะเหลืออีกห้าทีต้องเข้าไปแบบบวกแล้วอะ
ใช่น้องไม่คัดมี
พูดถึง
นึกถึงพอดี
หลายหลายปีแล้วอะโบราณ
จอร์ดีแลนก็ได้
สิบสิบกว่าปีแล้ว